สวัสดีค่ะ แหม่ม ศรีสุดาค่ะ จากค่ายภูผาเร็คคอร์ดค่ะ มาจาก สปป.ลาวค่ะ แขวงสะหวันนะเขต เมืองอุทุมพร เซโนค่ะ มาจากบ้านโพนยานางค่ะ มื้อนี้สิมาขอขอบคุณพ่อนายที่แต่งเพลงให้ค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพ่อนาย ขอบคุณแม่นุ้ย ขอบคุณพ่อเทพค่ะ ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณ FC น้องธิดาลาว ขอบคุณ FC น้องต้นข้าวที่มาให้กำลังใจ ที่บ่ปะบ่ถิ่มกัน ที่ให้โอกาสหนู คนที่บ่ฮู้ว่าสิดังหรือบ่ดัง แต่ว่าพ่อๆ แม่ๆ ก็มาให้กำลังใจหนูเต็มที่ ขอบคุณ หนูกะสิเฮ็ดผลงานออกมาให้ดีกว่าเก่า ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สิพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่าค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ้ายเอ้ย โพนยานางฮ้องสั่ง ว่ามาเด้อหล่ากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงฮัง ลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลัง น้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้ง แต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อหล่า คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไลน์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้อง สปป.ลาว บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆ อย่างมากเลยนะครับ ที่ได้เข้าไปให้กำลังใจนะครับ ในการรับชมและกดไลค์กดแชร์เพลงโขงบ่กั้นนะครับ ของน้องแหม่ม ศรีสุดา ซึ่งเป็นผลงานซิงเกิลแรกนะครับของน้องจากทางค่ายภูผาเรคคอร์ดนะครับ ซึ่งผมเองก็พยายามทำเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะครับของเพื่อนๆ ที่เข้าไปรับชมรับฟังนะครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับบทเพลงต่างๆ นะครับ ที่ผมนำเสนอในช่องนี้นะ ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเองอะนะครับ ไม่ได้มีทัศนคตินะครับ ในการที่จะแบ่งแยกไม่ว่าเรื่องใดก็ตามแต่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็น FC เป็นนักร้องของค่ายไหนนะครับ หรือว่าเป็นนักร้องที่ผมชื่นชอบคนไหนนะครับ ผมมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะว่านักร้องที่อยู่ในรุ่นน้องๆ นะครับ รุ่นเจนนี้แหละครับ เจน Z เนี่ย ก็ต่างเป็นลูกเป็นหลานเราทั้งนั้น แต่ผมไม่ได้โลกสวยถึงขั้นว่าใครๆ ผมก็จะชอบหมดเลย ไม่ใช่นะครับ เราเองก็พอจะมองออกว่า น้องๆหรือลูกๆคนไหนเนี่ยนะครับมีความสามารถอย่างไร แล้วเราก็พูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับในรายการผม แล้วก็ไม่มีเหตุอะไรนะครับคือ เป็นเรื่องปกติครับในโลกโซเชียล และผมเองก็ไม่อยากจะอธิบายด้วย นะครับเพราะว่าการอธิบาย ให้กับคนที่มีทัศนคติลบฟังเนี่ย ผมคิดว่ามันเสียเวลาเปล่าๆและมันจะเสียอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ของเพื่อนๆนะครับที่ มีทัศนคติบวกด้วยนะครับ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เราต้องร่วมกันรักษานะครับ รักษาบรรยากาศของ บทเพลงนะครับการทำงานเพลงใน บ้านเรานะครับให้ เป็นเส้นทางนะครับ ที่ งดงามนะครับสำหรับลูกๆของเราทุกคนที่จะก้าวเดินขึ้นบนเส้นทางที่งดงามเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่า ปัญหาอุปสรรคมันจะเยอะนะ ในยุคนี้นะครับ ในการสร้างผลงานเพลง นะครับแต่นะครับ มันไม่มีอะไรยากเกินกว่าความตั้งใจของเรานะครับที่จะผลิตผลงาน เพลงดีๆออกมาสู่สังคม และตัวผมเองเนี่ยนะบอกตรงครับว่า ก็ส่วนหนึ่งนะครับชีวิตก็ทำงานมาเยอะแล้วนะครับ ผ่านปัญหาอุปสรรคมาเยอะ อะไรดีไม่ดีเราแยกแยะกันออก นะครับส่วน มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าภูมิต้านทานผมเยอะนะครับไม่ว่าจะในโลกโซเชียลหรือในชีวิตจริง ผมไม่มีเหตุที่ผมจะไปสั่นสะเทือนนะครับกับเรื่อง บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามารบกวนหรอก แต่ผมอยากจะสื่อสารนะครับว่า เราเองนะครับ ในการติดตามผลงานเพลงน้องๆทุกคนเนี่ย นะครับปัญหาตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นที่มันกระทบกระเทือน บรรดาศิลปินนักร้องรุ่นเล็กๆของเรามากที่สุด ก็คือเรื่องดราม่านี่แหละครับ เรื่องดราม่านี่มันเกิดขึ้นจาก นะครับสิ่งที่เราเรียกว่า ความ ต้องการ เขาเรียกว่าเรตติ้งหรือความนิยม ของคนบางกลุ่มเท่านั้นเองครับ แน่นอนครับศิลปินทุกคนนักร้องทุกคนเนี่ย ก็ต้องการได้รับความนิยมทั้งสิ้น แต่ในจุดหนึ่งเราต้องรู้นะครับว่า ศิลปินหรือผู้สร้างผลงานเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นครูเพลง เจ้าของค่ายเพลงหรือว่านักร้องเนี่ย เขาต้องการผลงานที่รับความนิยมทุกคน เพียงแต่ว่านะครับ เวลาเกิดปัญหาเรื่องดราม่าขึ้นมาเนี่ย ปัญหาเรื่องนะครับ ที่มันเป็นมุมลบเข้าหาศิลปินหรือผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงเนี่ย มันเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันยิงไปกระทบกับนักร้องศิลปิน หรือผู้ที่ทำงานเพลง ที่นะครับ ให้เราได้รับชมรับฟังเนี่ย ตรงๆครับ โดยเฉพาะศิลปินที่เรารักนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องธิดาลาวศรีวิไลนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง น้องอ๊ะอายนะครับ น้องต้นข้าวสุปรียา สิ่งต่างๆที่เราทำกันอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่ทราบว่าเวลาได้รับผลกระทบคนที่ยืนอยู่กลางแจ้ง คนที่ต้องรับทุกกระแสเนี่ยก็คือศิลปินที่เรารักนี่แหละครับ เมื่อศิลปินที่เรารักนะครับโดนกระทบแล้วนะ ครูเพลงครับ หรือว่าเจ้าของค่าย หรือคนที่เขานะครับลงทุน คนที่เขาทำงานอย่างหนักเพื่อผลิตงานเพลงเนี่ย ก็ต่างได้รับผลกระทบไปหมดครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่านะ ในบางคอมเมนต์หรือในบางความคิดเนี่ยนะครับ ผมเองดูไปบางครั้งถ้ามันเกินขอบเขตนะ อย่างผมเองนะ ผมเป็นคนอีสานครับ ผมเป็นคนอีสาน ผมเป็นคนไทย แล้วก็เรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องไทยๆ ลาวๆ อะไรที่เราพูดกันเนี่ยนะครับ ผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมมาเป็นผู้ใหญ่พอนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมเองเนี่ยได้กราบเรียนไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า ผมไม่มีประเทศไทยประเทศลาวครับ ผมรักผู้คนที่เป็นคนดีนะครับ และผมเชื่อเสมอนะครับ ว่าคน สปป.ลาวกับคนไทยเนี่ย โดยเฉพาะคนอีสานอย่างผมเนี่ย สืบมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน พ่อผมเว้าลาวครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงไม่ใจร้ายพอที่จะบอกว่าน้องคนนี้เป็นคนไทย น้องคนนี้เป็นคนลาว ไม่เอาครับ ไม่ได้อยู่ในความคิดผมเลยนะครับ สิ่งนี้ท่านรู้ไหมครับว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ย มันจะกระทบกระเทือนศิลปิน น้องๆ ลูกๆ เราที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว เป็นลูกใครนะครับ หลานใครเนี่ย ก็น่าเสียใจทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเรื่องแบบนี้นะ ผมไม่เอามาใส่ใจหรอกนะครับ แต่ว่าผมอยากจะกราบเรียนว่าสิ่งที่มันเป็นมลพิษในจิตใจของเรานี่แหละ ถึงแม้ว่าเราจะชอบศิลปินคนไหนก็ตาม แต่ถ้าเราใช้มิตินี้ออกมานะครับ กับศิลปินคนอื่นหรือลูกหลานของเราเนี่ยในวงการเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบตรงที่สุดก็คือคนที่เรารักนั่นแหละครับ เหมือนเราทำร้ายคนที่เรารักนั่นแหละ เพราะจิตใจในที่ขุ่นมัวในตัวเรานี่แหละครับ ผมก็เสียใจนะครับ ผมก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะว่า ผมคือมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะ คอมเมนต์หนึ่ง ไม่ใช่ว่าใส่ใจนะ แต่ผมอยากจะพูดนิดหนึ่งนะครับว่านักร้องนะของค่ายภูศรีวิไลหรือว่าค่ายภูผาเรคคอร์ดเนี่ย โดยคุณแจ็คสเปโร่นะครับ มาบอกว่า ถ้าผมจะเชียร์น้องๆที่เป็นคนลาว ก็น่าจะไปรวมค่ายอยู่กับภูศรีวิไลนะครับ เป็นคำพูดที่ผมรู้สึกเสียใจนะที่ทำไมมิติความคิดของคนไทยอย่างผมเนี่ยมีได้แค่นี้นะ อันนี้ผมเสียใจจริงๆนะครับผมมีสิทธิ์นะที่ผมจะรักลูกๆผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนสปป.ลาว แต่ถ้าใครคิดว่ามันเป็นปัญหานะกับมิติความคิดของท่านนะครับ ผมต้องกราบขออภัยแล้วก็ท่านก็ไม่ต้องฟังครับง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าท่านใจไม่กว้างพอแล้วแหละ ไม่กว้างพอแล้วที่จะรับงานศิลปะ เพราะว่าในมิติความคิดของท่านนะยังเป็นมิติของรัฐศาสตร์ เป็นมิตินะครับของการยังไม่ก้าวข้ามนะยังมองผู้คนเนี่ยในความเป็นมนุษย์ไม่เท่าเทียมกัน มันก็ป่วยการนะครับที่เราจะมาพูดกันเรื่องงานศิลปะ แต่ถ้าท่านคิดไว้ในใจไม่เป็นไรครับ แต่ท่านพูดออกมาหรือว่าท่านคอมเมนต์ออกมาเนี่ยมีคนอ่านอยู่ทั่วโลก มีคนได้ยินทั่วโลกในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นการทำร้ายใครบางคนที่ท่านพยายามสื่อสารออกมา คนที่พยายามทำร้ายคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าคนคนนั้นไม่ได้รักงานศิลปะหรอก และที่สำคัญถ้าเขาเป็น FC ของใครก็ตามแต่นะเขาก็ไม่ได้รักศิลปินคนที่เขารักหรอกครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันไม่มีทางที่จะหมดเรื่องแบบนี้ไปจากวงการนี้ และผมขอหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าผมเดินเข้ามาในการทำเพลงนะครับ ทั้งที่โดยปกติแล้วนะครับ ผมเป็นกวีเป็นนักเขียนนะครับ ผมก็น่าจะมีศักดิ์ศรีหรือมีวิธีคิดของผมเหมือนกัน พอสมควรนะ และในวันนี้นะครับ ปล่อยเพลงของลูกสาวออกมาเพลงแรกเนี่ยโขงบ่กั้นนะผมไม่ได้มีความคิดแบบนี้เลยนะครับ และแน่นอนครับไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ได้ส่งผลต่อผมหรือสั่นสะเทือนอะไรผมได้หรอกนะครับ ผมจะผลิตผลงานที่ดีต่อไปนะครับ ตามกำลังของผมนะอย่างที่ผมพูดนะถ้าผมรวยๆหน่อยอ่ะผมจะทำเดือนละ10เพลงก็ได้แต่ทุกอย่างเนี่ยเราทำเท่าที่เราจะสามารถทำได้ และแน่นอนครับภูผาเรคคอร์ดเนี่ยขอให้สัญญาว่าบทเพลงของภูผาเรคคอร์ดจะเป็นบทเพลงที่มีคุณค่า ออกมาจะไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังเด็ดขาด ถึงแม้ว่าจะได้รับความนิยมหรือไม่ ตรงนั้นไม่ใช่เกณฑ์มาตรฐานครับ เกณฑ์มาตรฐานอยู่ที่คุณภาพของงานครับ และโทนของงานเนี่ยมันจะต้องเป็นโทนสร้างสรรค์และทำให้ เกิดงานศิลปะไม่มากก็น้อย ต้องกราบเรียนว่าภูผาเร็คคอร์ดจะไม่ทำเพลงกระแสนะ ช่องผมจะไม่ทำเพลงกระแสนะครับ ผมใฝ่ฝันที่จะทำเพลง ที่มันงดงามเหมือนที่ผมพูดในคลิปก่อนคือเหมือน เพลงแก้วรอพี่ของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะ ที่แต่งให้น้ำผึ้งเมืองสุพรรณหรือว่า นะครับคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นคนขับร้องอ่ะ ผมฝันที่จะเห็นบทเพลงแบบนั้นเกิดขึ้นนะ ผมอยากจะได้เพลง ที่งดงามเหมือนไทยดำรำพัน กุหลาบปากซัน นะครับของสปป.ลาว ผมทำงานด้านกวีนิพนธ์นะ ผมอยากเห็นเพลงที่งดงามนะครับ หลายๆเพลง นะครับ ที่เกิดขึ้น บนพื้นที่นะครับของงานศิลปะประเภทคีตกวีเนี่ย ในบ้านเราอ่ะ มันเป็นบทเพลงที่งดงามและน่าจดจำนะ ผมคิดว่าถ้าผมได้ก้าวเดินมาในจุดนี้นะผมจะทำงานแบบนี้ จะมีคนฟังมากน้อย ผมไม่เสียใจครับ แต่ผมเชื่อว่าปริมาณคนที่มาฟังเพลงผมเนี่ย ถ้าเขาสัมผัสงานศิลปะได้เขาย่อมจะได้รับสิ่งที่ดีไปไม่มากก็น้อยครับ ไอ้เรื่องยอดวิวเรตติ้งหรือ engagement เนี่ยไม่มีผลกับการทำงานของผมครับ แต่แน่นอนครับ สิ่งที่ดีมันก็ต้องเป็นของดี เหมือนเราเลือกผู้แทนนี่แหละ ถ้าเราเลือกผู้แทนสแกมเมอร์นะ ถ้าเราไปเลือกผู้แทนที่คดโกง ถ้าเราเลือกสสนะครับ ที่ไม่ได้รักหวังดีต่อบ้านเมือง เราเลือกไปตามเงินไปตามกระแสเนี่ย มันก็ส่งผลต่อชีวิตของเราอะนะครับ และสภาพสังคมเราก็จะแย่ไปเรื่อยๆ มันก็อยู่ที่เราเลือกงานแหละครับ บทเพลงณวันนี้นะผมคิดว่ามีบทเพลงงดงามเยอะนะ หลายๆศิลปินหลายๆค่ายเนี่ย เขาก็ต้องปรับนะครับ ปรับมิติของงานของเขาเนี่ย ให้ไปตามความนิยม นะครับ แต่ความนิยมหรือว่าคำว่าประชาธิปไตยหรือ engagement หรือ rating เนี่ย มันไม่สามารถจะพิสูจน์คุณภาพ หรือคุณค่าของงานเหล่านั้นได้ นะครับ ภาพเขียนของจิตรกรอย่างวินเซนต์แวนโกะเนี่ย นะครับซึ่งเป็นภาพเขียนที่ค่อนข้างจะล้ำยุค และเป็นงานศิลปะที่รับการยอมรับทั่วโลก ตลอดชีวิตของวินเซนต์แวนโกะเนี่ย นะครับ ไม่มีใครสนใจจิตรกรคนนี้หรอกครับ ขายรูปไม่ได้เลย แต่ณวันนี้เนี่ยเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยภาพของวินเซนต์แวนโกะเนี่ย เป็นหนึ่งในศิลปินที่มี ภาพเขียนภาพวาดที่ราคาแพงที่สุดในโลก นะครับ นักคิดนักเขียนอย่างจิตร ภูมิศักดิ์ ในช่วงที่เวลาที่เขามีชีวิตเนี่ย ไม่มีใครพูดถึงหรอกครับ เขาเสียชีวิตเนี่ย นะครับ ใน ริมทุ่งนา นะครับ ในอีสานในชนบท เสียชีวิตอย่างน่าอนาถ แต่มาถึงวันนี้เนี่ย ถ้าท่านได้รับฟังบทความทางวิชาการเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ นิรุกติศาสตร์ ภาษา และมุมมองทางด้าน รัฐศาสตร์สังคมนะ ด็อกเตอร์ต่างๆนะ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับงานวิชาการต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ย มากมายเลยที่อ้างอิง ผลงานของจิตร ภูมิศักดิ์ ชื่อเสียงของเขาเนี่ย ก็มีในบทพิสูจน์ที่สำคัญที่มันมีระยะเวลายาวนาน ว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่ากับสังคม พอที่จะเป็นจุดอ้างอิงเป็นจุดหมายปลายทางให้กับ ลูกหลานเราในอนาคตได้ สิ่งเหล่านี้ต่างหากไงครับที่มันเป็นคุณค่านะ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่มันข้ามคำว่ารัฐชาตินะ มันข้ามคำว่าใจแคบใจแคบของเราอะ ซึ่งภูผาเรคคอร์ดและผมเองเนี่ย มีจุดมุ่งหวังที่จะทำณจุดนั้นครับ ไอ้เรื่องที่ผมจะไปเกาะกระแสเนี่ยไม่มีทางครับ ก็ขอให้กราบเรียนว่าอย่าคิดว่าผมจะเกาะกระแสใคร นะครับ ผมไม่คิดจะเกาะกระแสใครอยู่แล้ว เจอเรื่องนี้มาเยอะครับในการทำ YouTube เนี่ย นะครับ ในที่สุดศิลปินที่ท่านรักก็จะไม่มีใครกล่าวถึง นะครับ และผมจะไม่กล่าวถึงด้วย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ เกิดบุคคลเช่นนี้ขึ้นมานะครับ ในวงการเราเยอะแยะ และผมเชื่อนะว่าภูผาเรคคอร์ดและตัวผมมีดีพอนะที่ต้องไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร นะครับ แต่ผมก็มีสิทธิ์ที่ผมจะพูดถึงเรื่องศิลปินที่ผมรัก และชื่นชอบ อย่างอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ อย่างน้องต้นข้าวเนี่ย การมาหมิ่นประมาทบอกว่าผมเกาะกระแสเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเสียความรู้สึกเสียใจด้วยนะครับ ว่ามันจะมีสิทธิ์ คนที่จะมีสิทธิ์รักหรือชอบศิลปินคนใดเนี่ย มันจะมีแต่ท่านแค่นั้นแหละครับ คนอื่นเขาชอบเสียงของน้องต้นข้าวไม่ได้เหรอ คนอื่นเขาจะรักน้องหญิงไม่ได้เหรอ ในเมื่อน้องๆเขามีความสามารถ นะครับ และอาจารย์ภูศรีวิไลก็ไม่ใช่ไม่เคยเจอผมนะ เคยนั่งคุยกันนะ น้องธิดาลาวผมก็เคยเจอ นะครับ ท่านลองพิจารณาดูกับช่องที่ท่านไม่เคยเห็นหน้าเลย แล้วก็ใช้ AI ทำเสียงให้ท่านฟังอะ กับช่องที่เขาทำเรื่องดราม่าอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่เขาชมอย่างเดียวใช่ไหมครับ เขาชมอย่างเดียวแล้วบางครั้งเขาติดดาบด้วยนะ เขาชมศิลปินที่ท่านรัก และเขาจะไปเปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่นด้วย เขาติดดาบทำให้ท่านอารมณ์ปั่นป่วน ท่านก็ต้องเลือกนะครับ ว่าท่านจะรับฟังข้อมูล รับฟังช่องไหน ให้ท่านเลือกแล้วกัน ช่องผมไม่เคย ถ้าท่านติดตามคลิปผมมา ตั้งแต่ผมทำรายการมาเนี่ย ท่านจะไม่ได้ยินสักคำ ที่ผมจะพูดในมุมลบให้กับศิลปินคนไหนเลย และจะไม่มีสักคำที่ผมจะเสี้ยมให้ศิลปินคนนี้ นะครับ ให้ FC ของศิลปินคนนี้ไปผิดใจกับศิลปินคนนี้ เพื่อที่จะขายเรตติ้งเนี่ยผมไม่ทำ นะครับ ตรงจุดนี้ นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ถ้าคนมีวิจารณญาณจะเข้าใจว่าช่องผมไม่ใช่ช่องเกาะกระแส นะครับ มันไม่จำเป็นที่ผมจะเกาะกระแส แต่สิ่งที่ท่านจะสูญเสียไปก็คือ มุมมองจากผมนะ ที่ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเวลาผมมองศิลปินผมมองลึกด้วย ถ้าศิลปินที่ท่านรักอะ ถ้าผมได้นั่งวิเคราะห์แล้วอะ มันจะมีอีกหลายมุมอะ ที่ท่านได้รับฟังแล้วท่านจะมีความรู้สึกดีและเข้าใจ แต่ถ้าท่านมาบอกว่าผมเป็นลักษณะเกาะกระแสอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าผมเลิกพูดขึ้นมาเนี่ย ท่านก็อยู่ในกระแสดราม่าต่อไปครับ จุดนั้นเราคงช่วยอะไรไม่ได้ และแน่นอนครับ ผมก็จะเลิกพูด พอเลิกพูดแล้วนะ บางครั้งนะผมใจจริงๆอ่ะผมรักน้องต้นข้าวใจจริงผมรักน้องหญิง ผมรักน้องอาอายผมรักน้องธิดาลาวนะ แต่ด้วยเหตุแบบนี้มันทำให้ผมจะเลิกพูดถึง นะครับ เพราะผมไม่อยากเข้าไปยุ่งกับวงการที่สกปรกที่มันมีแต่เรื่องกระแสดราม่านะ ไม่ใช่อุดมการณ์ของผมนะครับ ก็เป็นนั้นว่านี่คือโลกของการแข่งขันและดราม่า และความเกลียดชัง ที่ผมจะไม่ยอมให้ศิลปินของผมอย่างแหม่มศรีสุดาเข้าไปยุ่งด้วยเด็ดขาด วันหนึ่งนะครับ น้องแหม่มศรีสุดาโทรมาหาผม บอกว่า ครูหนูเผลอไปกินของไหว้จะเป็นอะไรไหม ผมก็เลยบอกน้องแหม่มว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก น้องแหม่มว่า ครูคงไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะว่าหนูไปเผลอกินของไหว้ที่เป็น ของไหว้พระเนี่ย ไม่ใช่ของไหว้ศาลไหว้เจ้า ผมก็เลยบอกว่าผมครูพ่อไม่ได้ถือเรื่องนี้นะลูกนะ พ่อกราบพระ พ่อไม่ได้ถือผี พ่อไม่ได้ถือผีไม่ได้ถือเคล็ด พ่อกราบพระ พ่อเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชา มิติความคิดของพ่อเนี่ย ลูกไม่ต้องไปถืออะไรมาก ไม่ต้องไปถืออะไรพ่อไม่ได้ให้ถืออะไรครูไม่ได้ให้ถืออะไรนะลูกนะ แต่ครูให้ถือศีลศีลห้ารักษาให้ได้ ให้แหม่มเป็นคนดี เป็นศิลปินให้เป็นคนดี การถือแบบพ่อเนี่ย บางทีนะในความคิดผมอ่ะ มันอาจจะไม่ทำให้ลูกดังอ่ะ แต่มันจะทำให้ลูกมีมงคลชีวิต และมีอนาคตที่ดี ถ้าคนดีอย่างลูกเนี่ย ไม่สามารถจะเกิดได้ในวงการเพลง หรือไม่สามารถโด่งดังได้ เราก็ต้องดีใจเถอะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราไม่ต้องไปเบียดเบียนกับใคร เราไม่ต้องไปใช้ไสยศาสตร์ เราไม่ต้องไปใช้ถือผีอะไรทั้งสิ้นในการที่จะทำให้เกิดเมตตามหานิยมอะไรไม่ต้องไปทำ ครูบาอาจารย์พ่อไม่ได้สอนไว้ สิ่งที่พ่อขอคือ ขอให้แหม่มเป็นคนดี รักษาศีลให้ได้นะลูกนะ เป็นศิลปินที่ดี อดทน นะต่อเส้นทางชีวิต ผมขอแค่นี้กับแหม่มศรีสุดา อย่าทำผิดศีล สวดมนต์ไหว้พระ และวันที่แหม่มศรีสุดาจะกลับ ผมก็เอาองค์หลวงปู่ทวด นะครับ ที่เป็นองค์สีหยก นะครับก็องค์พอสมควรนะเท่าฝ่ามือเนี่ยหน้าตักเท่าไหร่ไม่รู้นะ องค์หลวงปู่ทวดองค์นี้ตั้งอยู่บนหัวที่นอนผม ผมมีอยู่3 องค์ ผมให้ลูกสาวผมที่กรุงเทพ ไป2 องค์ เอาไปไว้ที่คอนโด นะครับลูกคนโตผมเป็นสัตวแพทย์ ลูกคนเล็กผมทำบริษัท นะครับ ส่งคนไปทำงานต่างประเทศ ผมให้ หลวงปู่ทวด กับลูกสาวผมไปคนละองค์ เขาซื้อคอนโดคนละหลังคนละห้องผมก็ได้ไปเอาไปเก็บไว้คอนโดลูก และองค์ที่3เนี่ย ผมให้ลูกสาวแท้ๆผมไป2 องค์นะ องค์ที่3ผมให้แหม่มศรีสุดาไปครับ แล้วผมก็บอกลูกสาวทุกคนว่าให้เป็นคนดี แค่นี้แหละครับสำหรับภูผาเรคคอร์ดนะครับ ก็หวังว่านะเพื่อนๆจะเข้าใจแนวทางของผมนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมจะเป็นเพื่อนในการพูดคุยกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆเราจะได้มีเรื่องนะครับที่มาคุยกันอีกมากมาย คลิปหลังนะครับ ผมอาจจะเว้าภาษาลาวเนี่ยนะ ผมอาจจะพูดถึงเรื่องการทำงานผมที่ สปป.ลาว หรือบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องเพลงเรื่องศิลปินอีกหลายเรื่องครับที่ผมจะพูดคุยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่ทำก็คือ ผมจะไม่ให้ลูกสาวผมหรือแหม่มศรีสุดาเนี่ย เข้าไปในวงการที่ผิดศีลเด็ดขาด ผมจะให้ลูกสาวผมเป็นคนดีครับ จะดังก็ต้องดังเพราะความดี ดังเพราะคุณภาพ ลูกสาวผมจะไม่ดังเพราะกระแสแน่นอนครับ เพราะสิ่งเหล่านั้นคือมายาภาพ คนบาปเท่านั้นครับที่จะทำเรื่องแบบนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับฟังคลิปนี้ครับ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮา สาวน้อย ม.ปลายลาถิ่นแผ่นดินลาว ดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเด้ทั้งแม่และน้อง บ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จั่งใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทย กลืนข้าวคำใดใจยังฮ่ำฮอนหา อ้ายเอื้อยโพนยานางฮ้องสั่ง ว่ามาเด้อหล่ากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงฮัง ลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลัง น้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป